ชมหมากสีดานำกันตัดกิ่งตัดแต่งกิ่งหมากสีดากำลังออกหมากใหม่ออกดอก ออกซอมดอก ยังบ่ทันได้มีหมากใหญ่หมากก็ห่อไปแน่แล้วห่อไปแน่แล้วตัดจุ๊บจุ๊บตัดแต่งกิ่งหมากสีดา กำลังออกซอมดอก หลายมากน้อยบ่หลายห่อไปแล้วอ่ะตัดตัดตัดพนักงานตัด ตัดแต่งกิ่งจึ๊บจึ๊บ
เอาน้อยๆออก
อืม มันบ่งามออกจึ๊บ
อันอันน้อยๆอันที่กำลังออก <coughs> ดอกเอาไว้
แตกมาใหม่ออกดอกอันจั่งซี้บ่มีประโยชน์งำหมู่
จัดแต่งกิ่ง
ตัดแต่งกิ่ง
ให้มันออกดอกเยอะๆ
มันออกดอกเยอะๆออกดอกก็ห่อ
ฟัง
ไปแล้วยามแลงแดดอ่อนๆชมวิวชมวิวสีดาชมสวนแต่งกิ่งให้เพิ่นออกดอก
กิ่งรูดใบ
ให้เหลืองไว้บ่งาม
กิ่งรูดใบไปด้วย
มีเวลาก็มาตัดมันได้ออกใหม่งามๆ
ตัดข้างออกนะมันจะหัดต้นมันหักลำมันอันน้อยๆเพราะว่าออกมาก็งามอยู่
แตกออก
เพราะว่าออกมาก็งามอยู่ออกกำลังออก
ดอกกำลังออกดอกออกหมากน้อยเยอะงวดหน้านี่เยอะแยะเลยห่อบ่หวาดบ่ไหวพุ่นละบาดนี่ห่อไปแล้วกำลังสิใหญ่
ดอกกำลังห่อบ่ทันดอก มันเป็นฝุ่นแล้วฝนบ่ห้ำแล้วบ่เหย้าแล้ว
งามฝนนี่ฝนบ่ตกห่ำแล้วงามแล้วโป่งออกมาก็ออกจอมดอกออกซ้อมดอกออก
ออกหลายฟางลังลังอันมันหัดต้นมันไข่อ่องร่อง
ต้นไก่ของเราใหญ่ไปนำชมสวนชมสวนยามแลงแดดอ่อนๆคลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อจ้าช่องสมศักดิ์เจริญฟาร์ม Channel กดไลค์กดติดตามแหน่เด้อจ้าพาชมสวนชมสวนหมากมันก็เลยมาห่ออีกบ่าไว้เพิ่นก็ใหญ่นำก้นห่อไปเรื่อยๆจะได้ห่อทัน